ำปี ของดีเมืองลุง จังหวัดพัทลุง ได้มีการจัดกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอย กับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งระดับจังหวัด ลูกทุ่งเสียงทอง ท้องถิ่นเมืองลุง ประจำปี 2568 โดยได้รับเกียรติจากนายปรีชา นวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย นายธราวุธ ช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายก อบจ. พัทลุง นายกเทศมนตรีเมืองพัทลุง และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมชมการแสดงความสามารถของนักร้องลูกทุ่งตัวแทนจากทั้ง 11 อำเภอ รวมถึงทีมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง และเทศบาลเมืองพัทลุง รวมทั้งสิ้น 13 ทีม จาก 13 หน่วยงาน บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก และเต็มไปด้วยสีสัน โดยเหล่ากองเชียร์จากทุกอำเภอ ต่างเดินทางมาเชียร์นักร้องของตนเองแบบไม่มีใครยอมใคร บ้างมาเป็นขบวนพาเหรดพร้อมป้ายไฟ ป้ายผ้า เสื้อทีม และอุปกรณ์เชียร์อย่างอลังการ สนามลานเวทีกลางศาลากลางจังหวัดพัทลุง แทบจะแตกด้วยพลังใจของแฟนคลับและกองเชียร์ที่เนืองแน่น การแข่งขันแบ่งออกเป็นสองรอบ รอบแรก นักร้องจากทั้ง 13 ทีม ขึ้นเวทีแสดงพลังเสียงแบบไม่